ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ออกงานบ่ได้ เอ่อฝนฟ้าครึ้มครับ ก็เลย มาเช็ครถครับ นี่มีเวลามาเช็ครถครับ ไอ้เช็คความพร้อมแล้วครับปกติก็เช็ค ก่อนสิออกงานมื้อต่อมื้ออยู่แล้วครับแต่มื้อนี้ก็ เช็คละเอียดอีกเทื่อหนึ่งครับพอดี ฟ้าฝนมาครับ บ่เป็นตาเกี่ยวครับก็เลย มาถ่ายให้เบิ่งครับมื้อนี้ ว่า แต่ละมื้อเช็คหยังแหน่นะครับ นี่ครับเบิ่งหนวดเบิ่งอิหยังนี่ครับ ง่ายๆนี่ครับ เช็คหนวด งี้บ่งี้นะครับ มันหนวด ครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งคร่าวๆครับ ว่าเป็นหยังแหน่ครับแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ พวกสายพานครับ นี่ครับ สายพานตึงหย่อนบ่เราก็เช็คเบิ่งครับเดี๋ยวผมสิไล่ไปก่อนครับไล่เรื่องสายพานไปก่อนครับ สิไล่เบิ่ง สายพานจระบี นี่ครับ สายพานนี่ครับ นี่ครับตัวนี้แต่ก่อนมันสิมีอันขอบ ขอบบังสายพานชุดนี้ไว้ครับ นี่ครับชุดนี้ ผมแกะออกเพราะว่าอีหยังเวลาตึงสายพานเวลานี่สายพาน มันลำบากครับ ไอ้ ต้องแกะออกแกะเข้านะครับก่อนสิตึงสายพานได้ แต่ข้อเสียมันก็คือเวลามันแล่น กิ่งไม้จังซี่นะครับมันก็สิหมุนเข้าไป ลากเข้าไปในสายพานบางเทื่อก็งาแข็งในก็เฮ็ดสายพานตกหล่องครับ นี่ครับข้อเสียมัน เขาใส่มาให้ก็ดีแล้วครับนี่ครับต้นหนึ่งผมก็ถอดออกกันนี่ครับนี่ อยู่ข้างล่างนี่ ผมถอดออกมันก็สิมีขอบไว้ขอบไปหาหอดใบพัดพัดลมหมดแล้วครับนะ นั่นเดือยมันนะครับนะ หู้หู้หู้น็อตมันผมก็ถอดออกคือกัน มันตั้งสายพานยากแต่ก็ถือว่าบ่ได้ตั้งดูนะครับแต่ผมก็แล้วแต่ความสะดวกของไปของมันนะครับ นี่ครับเรื่องสายพานเช็คสายพานดีๆนี่ผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วนี่สายพานพัดลม ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ย่านเนี่ยมานี่เมื่อมือบีบเบิ่งครับนี่ ต้องเช็คตลอดครับสายพาน เช็คมือต่อมือครับนี่ เห็นไหม ตัวนี้ก็บ่ค่อยได้เคียงดูหรอกครับอย่าตึงแห้งครับนี่ตัวนี้ เผาขาดไปแล้วครับเทื่อนึงนี่ ผมตึงแห้งเพราะมันมันปีน คันปั๊บบอบอตรงร่องมันนี่มันบิดมันบิดหลายมันก็สิมักตกครับ มักตก ผมก็เลยตึงตึงมาเทศในเผาตัวนี้ขาดครับไปเสื่อมมาแล้วครับเทื่อนึง อ่าเรื่องสายพาน ผ่านไปเนาะครับ อ่ารอบนี้ผมสิเคียงโซ่แท็กน้ำครับแท็กมันเนี่ยครับสีอยากย้อนๆเนี่ยครับ เมืองเนี่ยครับลากขี้ต้มมา เกี่ยวก็มีแต่หนามเลิกๆครับ มาเบิ่งกันครับข้างหลัง เบิ่งครับ ส้นกันแท้ครับ ส้นคันหน้าครับ สอยถอยส้นดูหลายครับฉีกหมดแล้วครับขาดหมด เท่ากับมัด นี่ครับมาสีหมุนเข้าไปครับ ขวดออกทุกมือเขาทุกมือครับ แล้วก็กรอง กรองอากาศ เป่าทุกมือ มาแล้วครับฝน ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วครับ นี่ครับ มือเดียวครับมันสั่น ขาดมือเลยครับนี่ห้อยแตกห้อยขาดเลย ตัวนี้ก็ จังว่ากันครับ แท็ก แท็กย้อนหรอครับเห็นไหม ปกติต้องเป็นเส้นตรงครับ แต่แต่บ่ให้ตึงแห้งครับมันจะกินพวกล้อเลอ กินล้อน้ำก็ให้ย้อนๆแน่แต่ก็ต้นนี้ก็ย้อนแห้งโพดครับ เดี๋ยวผมจะตึงใหม่ แล้วก็พวกจระบีครับเว้าถึงการอัดจระบีครับ ผมบ่ได้อัดทุกมือปานใดนะครับ หมายถึงโตต้นน้อยๆครับบวกลูกน้อยๆแล้วก็ลูก ทำงานบ่หนักจังซี่ครับ สองสามมืออัดเทื่อครับ แต่พวกที่ทำงานหนักๆครับ นี่ครับเป็นพวก ลูกปืนตัวใหญ่ๆนี่ครับ ลูกปืนไอ้วินท้ายครับสองตัวนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะสามสี่มืออัดเทื่อนึงครับ ย่อยกากบาทครับ แล้วก็มา ตัวใหญ่ๆครับผมอัดอัดคู่มือครับขันตัวใหญ่ๆ นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ครับ ห้าหก เจ็ดครับพวก แปดครับพวกพวกแบบหลอดจัดๆนะครับพวกเฮ็ดงานหนักๆผมอัดทุกมือ แล้วก็ โซ่เฮาก็ต้องมาแคะครับมันสิมีพวกเศษฟางเศษเข่าเศษหยังอัดเข้าไปครับขี้ดินแหน่ เศษออกแล้วก็เอาจะเอาจระบีท่าครับอย่าท่าหลายครับท่าหลายมันฟงครับ มันดีดเห็นไหม ท่าประจำหนึ่งครับ ท่าเพราะมันบ่เหล็กกับเหล็กถูกันนะครับ นี่ครับ ไอ้ จระบี กับโซ นั่นต้นนั้นกับโซครับ นะครับช่วงนั้น เฟื่องโซครับ พวก ครับไอ้ ตะแกรงร่อนครับ มาถึง ขั้นชักครับ <laughs> ตาเราเปิดทีวีเสียงดัง นี่ครับ ขั้นชักผมลูกปืนแตกครับ นี่นะฟังเสียงมึง รอเลยขั้นชักแตกนี่ครับนี่ ผมก็งงคือกัน ยังแตกไว้แท้ ผมก็โทรไปถามศูนย์เพิ่นละครับ กันเว้าเรื่องโทรไปถามศูนย์ขั้นชักนี่ครับผมสิเว้าสู่ฟัง คือ ผมโทรไปถาม ศูนย์ไกลบ้านเลยร้อยเอ็ด บ่แม่นโทรไปถามผมไล่ไปถาม ผมถามว่าไอ้ล้อเรือขั้นชักนี่ ขายลูกจักบาทผมถาม เจ้าหน้าที่มันตอบมามันบอกว่าบ่มี บ่มีขายเพิ่นว่า ต้องไปซื้อร้านข้างนอกมาแปลงเองผมก็งง <laughs> ศูนย์เกษตรพัฒนาเด้ครับอะไรบ่มีขายลูกค้าผมก็งงคือกัน ตัวนี้ผมบ่ได้เว้า ไอ้ ไอ้เมฆขึ้นมาหรือจังไดครับ ผมถามอีหลีครับ ในฐานะลูกค้าหรือผมก็บ่ได้ว่า ผมมีอภิสิทธิ์ชนนี่หยังครับว่าเป็นลูกค้า แต่ก็เห็นใจเฮาคือกันนะครับว่าผมก็บ่ฮู้นะครับว่าสิไปซื้อไสผมก็เลยถาม เลยตอบผมมาจังซี่ผมก็เลยแบบแต่ยังดีครับที่ที่มีค่าลงท้ายนะครับที่ตอบผมแล้วก็ค่าค่ายังเว้าดีอยู่ แต่ก็ถือว่าโอ้ยมันเสียความรู้สึกนะครับ ผมก็เลยไล่ไปถาม อ่าศูนย์ อ่า พิษณุโลกเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเอาราคาส่งมาให้ ผมว่าผมขอด่วนๆเด้อผมว่า นี่ครับ มันแตกเลยครับนี่ มันดังอาจสิน้ำมันแห้งหรือจังได ผมก็บ่ได้แกะเบิ่งแต่มันก็พอ มันก็พอถูๆไถๆไปได้อยู่ครับผมแต่ว่าย้านมัน เป็นแนวอื่นไปนะครับพี่มันทั้งลาวเลยนะครับ ทั้งฟันมันนะครับ นี่แหละครับก็ก็มาเว้าสู่ฟังครับ ก็ พี่พิจารณาเอาครับ อืม ผมบอกหอดใส่นอกหันขาดตกนี่หยังไปบ่ แล้วก็ มาหอดเรื่องตู้ครับ ตู้นี่เราก็ต้องคัดคัดตะแกรง คัด ไอ้ นี่ครับ ตะแกรงร่อนเราก็คัดเบิ่งดีๆครับ เพราะว่ามันสิมีเพราะมันกินขี้ตมกินอิหยังเข้าไปเนี่ยครับ เขามันชื้นเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดเป่าลมเป่าคัดออก นี่ครับ นี่ครับสายพานสายพานตัวนี้ก็สิมักไหมกันนะครับเห็นบ่ คันเขามันที่ผมบอกนะครับ เขาที่มันดึงจากใต้ตะแกรงไปนะครับเขาเขาดีเลยครับ มันดึงไปเพื่อที่ไปขึ้นอุ่มนะครับเขาต้นที่ตะไอ เกี่ยวหลอดทองไปนี่ครับนี่หลอดเส้นตรงไปนี่ เขามันลงหลาย แล้ว เฮาแล่นไปตอนเฮาไปปล่อยเขาแล่นไกล เขาก็ บ่ได้ดึงมันออกตอนเขาปั่น ตอนเขาปั่นปล่อยเข่านี่ครับ มันสิตกลงไปตกลงไปตกไปมันก็ไปแน่นเกลียว เฮ็ดให้เกลียวมันแน่น ทั้งพุ่น เดี๋ยวผมสิสีให้เบิ่งนั่นน่ะตัวนั้นมันเป็นเฟือง เฟือง ไอ้ฮอนร่อนตะแกรง เฟืองมันไปเด้ครับ แต่เกลียวตัวนี้มันแน่นมันสิดึงสายพานตัวนี้บ่ไปมันสิเฮ็ดมันไหม้อยู่นี่ครับไหม้อยู่ช่วงนี้แหละครับ ปัญหาของสร้างน้อยเทอร์โบครับเมื่อกี้ผมเอาขี้ตมลูบครับตอนมันไหม้แล้วมันห่อน ดังๆนี่ครับ สายพานนี่ตึงเลยครับแต่มันหังขับบ่ไปเพราะมันแน่น นี่ครับเกลียวตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง นี่เกลียวตัวนี้นี่นี่ นี่ มันจะเป็นเกลียวหลอดเกลียวหลอดไปทั้งสิเป็นเส้นตรงไปนี่ครับหลอดดึงเข่าดึงเข่าที่มันเม็ดสะอาดเม็ดดีแล้วครับขึ้นไปพอจะดึงขึ้นไปอ้อมไปหาอุ่ม นะครับปัญหาอันหนึ่งเช็คมึงดีครับครับไปกัน ดมกลิ่นไปน้ำครับ ดมกลิ่นสายพานเส้นนั่นแหละครับสายพานใหม่ ผม ขาดตกยังไปแน่นอน ขาดตกยังไปแน่นอนแล้วก็เออเรื่อง เรื่องพัดลมครับเรื่องหม้อน้ำหม้ออ้อย เราก็ต้องเป่าครับเป่าทำความสะอาดปั๊มลมเป่าดีๆครับแห้งๆเป่าทำความสะอาดดีๆครับ ขาดตกยังไปนอ ขาดตกยังไปนอ เออผมว่าสิ เอ่อเปลี่ยนน้ำมัน เฟืองกรุ๊ปไหมครับ นี่ครับ โต๊ะครับนี่ครับว่าสิเปลี่ยนไหม เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วผมสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ น้ำมันล้อเรือผมก็เคย เปลี่ยนแล้วครับ เคยเปลี่ยนไปแล้วเช็คดูๆเลยครับน้ำมันล้อเรือเนี่ยสำคัญเลยครับ แล้วก็น้ำมันหล่อน้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่าย เดี๋ยวผมสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งครับ ผมลืมอีหยังแน่บ่นอ ครับมาเก็บกินข้าว คันลืมอีหยังขาดตกบกพร่องอีหยังไปก็ ขออภัย อ่าเดี๋ยวคิดได้อย่างหนึ่งครับ คิดได้อย่างหนึ่งย่างลบไปลบมาครับอ้อมไปอ้อมไปอ้อมมา คิดได้ก็บอกให้ฟังครับคือ คือบ่พอก็ ไอ้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ คันท่อ พี วี ซี นี่คันเขาตัดฟิตเกินไปนี่ครับ มันสิหนีบเข้า มันสิสองละเมตรพอดีแต่เราจะตัดประมาณมันสิสองละเมตรพอดีเราก็อย่าตัดเมตร ตัดให้มันเหลือสองว่างเดี๋ยวผมจะสองว่างแบบไหน สองว่างแบบนี้ครับแบบนี้มันสิเขามันสิบ่พัน แต่คันฟิตแห้งมันก็พันครับเห็นเนาะมันจะแตกต่างกันเด้สองนี้กับสองนี้ มันแตกต่างกันครับมันมันสิหนีบ จังหวะมันชน โดนเขาสิมันก็สิหนีบเข้าไปนี่นี่ครับในร่อง ให้มันมีระยะฟรีครับ เดี๋ยวผมสิแกงมาเฮ็ด ตอนนี้ผมตัดผิด แต่มันก็ถ้ามันเข้าไปพันแล้วมันก็บ่พันอีกนะครับแต่มันก็น่ารำคาญเฮานะครับถ้ามันพันแรกๆนะมันก็สิซิดซิดห่วงเขามันก็สิหมุนหมุนหมุนไป ครับ เกี่ยวไปนำเรียนรู้ไปนำครับ คันบ่เฮ็ดก็บ่ฮู้ เอาจังซี่ นี่ครับแต่ตัวนี้ก็สิห่างโพดเพราะว่าผมตัดเพื่อหลายตัดตัวนี้ฟิตบัดตัวนี้ก็มาห่าง ตัวนี้ก็ห่างหลาย พวกนี้ก็ฟิตเห็นบ่ฟิตมันก็สิหนีบหม้องใดสังเกตเบิ่งครับหม้องใดที่มันฟิตมันสิหนีบจังซี่ครับ หนีบห่วงเขาหนีบต่อฟางเขา นี่ครับมันนี่สิหนีบเข้าไป ตัวไหนห่างๆบ่หนีบได้ครับนี่เห็นนะ บ่หนีบ บ่หนีบบ่มีเห็นบ่ อ่า ครับผม น่าสิบ่บ่มีหยังแล้วครับน่าคิดได้ซ้ำนี่ผมก็เลยมาถ่ายเบิ่งครับมื้อนี้มันบ่ได้ออกงานฝนตก ก็เลยมาถ่ายเบิ่ง เอาไว้โอกาสหน้าครับ มีเกี่ยวมีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่ง สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับ ติชมได้ครับอยากให้ถ่ายหม้องหันหม้องนี้อยากให้ ถ่ายหม้องหันหม้องนี้ให้เบิ่ง ก็บอกมาได้ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับคันถ่ายได้ คันบ่ยาก แนวอื่น สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์ ให้ผมนะครับให้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คันขาดตกบกพร่องอิหยังไปก็ ขออภัย เพิ่มเติมได้ครับ คอมเมนต์ได้อยากให้ถ่ายนั่นถ่ายนี่อยากให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เบิ่งคันเฮ็ดได้ผมก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ผมก็สิพยายามหาข้อมูล กับเกี่ยวกับรถเกี่ยว มาเว้าซ้ำที่ผมเฮ็ดได้ครับ ฮู้ไปพร้อมๆกันครับ เอ่อคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ